จ๊ะเอ๋ อีหล่าเบิ่งหยังลูก เอาเบิ่งโมบายเหรอคะ <laughs> อีหล่าเบิ่งโมบายบ่ลูก เฮ้ย <laughs> อีหล่าเบิ่งโมบายบ่ เฮ้ย คนอิหยังเว้ากับโมบายก็ได้ <laughs> คนอิหยังเว้ากับโมบาย ฮะ
ต๋อม
หึ
ว่าสิบอกเอาของอันนี้มาใส่นะ ไปล้างไว้
กล่องใส่ช้อนน่ะบ่ยาย เมื่อกี้ต๋อมก็ตั้งใจว่าสิไปเอาล่ะ ต๋อมได้แต่น้ำส้มกับพริกไทย ต๋อมก็ลืมคือกัน
บ่ ของอันที่เอามาใส่มันปิดฝาได้นะ ใส่พวก
กระปุกบ่ อ๋อ
ล้าง
เฮ้ย หาวดังๆ หาวดังๆ ดึงผ้าหยังลูก มันจะปิดดัง เอา นางฤทธิ์ ได้ เอา
ว่าสิไปทางอยากนอนเลย ฟังเสียง
เวลาอยากนอนบ่ลูก อยากนอนเหรอบ่ น้องฤทธิ์อยากนอนเหรอบ่
เออ
เออ
เออ